สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มก็พามาเที่ยวตลาดซาวไฮ่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีเด้อจ้า ก็มาเลือกซื้อผักจากชาวเขากะเหรี่ยงที่เอาลงมาขายในตลาดเด้อจ้า ผักผลไม้เยอะมากๆ เลยเด้อจ้า ตลาดนี้ก็สิมีทุกวันเสาร์อาทิตย์เด้อจ้า เริ่มตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเด้อจ้า ชาวเขาก็สิเอาผักที่ปลูกไว้มาขายในตลาด ผักสดแล้วก็ถูกเด้อจ้า
มะระหวาน เอาไหม เอาเลย มา
สามารถมาเลือก
ทุก เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้เด้อจ้า อุ้มก็ได้แครอท
ตลาดซาวไฮ่
ใส่ถุงไหมคะ
แม่ค้า
ขายของอยู่ในนี้เหรอ
นี่เรา
เล้งแซ่บ
ได้จ้ะ
อันนี้เป็น
เอาปลากับไก่
กาดนึ่ง
ระหว่างปีใหม่นี้ สวัสดีปีใหม่ เพื่อมาอวยชัยให้พร
เกี๊ยวผักกูด เอาไหม
และตลาด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดไปกินนะ
วันนี้ได้เวลาแล้ว
เตี๋ยวหลอด ไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอด เอาอันไหนดี เอานี้ดีกว่าเนาะ เอานี้กล่องหนึ่ง พี่เอาอันนี้ด้วยไหม
มี 20 บาท
เกี๊ยวผักกูด เอานี้จานหนึ่งค่ะ เกี๊ยวผักกูด ผักสดๆ ผักหวานด้วย ผักกูด เป็นน้ำพริก
นะครับ วันนี้หมู่เฮาที่พูดสำเนียงเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นสำเนียงลาวครั่ง จะคล้ายๆ กับพี่น้องบ้านไร่ พี่น้องลาวครั่งที่มาจากท่าตะโกหมอแคน ทีมงานหมอแคน และทางทีมทนายอีกทั้งสองทีมนี้ประมาณ 20 คน แล้วก็นางรำของสลัมของบ้านไร่ที่
กล้วย
รวมแล้วประมาณ
เดี๋ยว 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 20 บาทจ้ะ อยากได้ลูกสวยๆ อะ ร้านนี้แฮนด์เมด ร้านแฮนด์เมด ไปดูสิ
มาแล้วไปสิ ในขณะเดียวกันที่นางรำก็จะฟ้อน
ซื้อชุดอันนี้ไปใส่นะ ถุงน่ารักดีนะทีม เนี่ย ถุงเท่าไหร่คะ
ถุง 80 ค่ะ
80 ดูขึ้น ค่ะ ถ่ายลง YouTube ค่ะ
เขาก็ตั้งแล้วใช่ไหม ถ้าอยากกางเต็นท์ก็บอกได้นะ มันน่าจะเป็นความต้องการของ
ร่วงไหมเนี่ย มาร้านเขา ชิ้นละ 59 ไม่ใช่หรอ
อันนี้ชิ้นละ 59
ร้านนี้ก็สิเป็นเสื่อผ้าฝ้ายผ้าถุงเด้อจ้า สวยงามมากๆ เลยจ้า มีร้านเครื่องจักสาน ร้านเครื่องจักสานเด้อจ้า มีของกินของฝากเยอะมากๆ เลยเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นโซนทางนอกติดทางเด้อจ้า มาเที่ยวแก่นมะกรูดก็มาวัดตลาดซาวไฮ่ได้เด้อจ้า มีทุกวันเสาร์อาทิตย์จ้า